นี่แหละนี่แหละ
นี่ครับคนที่สามครับคนที่ส่งคลิปให้ผมดูเมื่อคืนนี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อผัดผักบุ้ง
โฆษณาหน่อยมาครับแล้วครับอะไรนะเมื่อกี้
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผม ผัดผักบุ้งไฟแดงอันนี้มังกรตัวแม่
เนี่ย มังกรตัวใหญ่เมื่อกี้ตัวเล็ก
ใช่ครับ
เอาดีๆนะผ่านไปสองคนแล้วครับนี่ ไม่ตั้งตารอกันมาก คิดว่าขึ้นไหมคิดว่าพี่เขาทำขึ้นไหมดูครับเล่นของครับเนี่ยเอาดูเป่าไม้ดิเป่าไม้ดิ
เพียง อายนะไม่ขึ้นนี่
นี่ครับ นายทหารเวรมา
โมตะมวยตะปี ไป
นี่ครับดูครับมันจะขึ้นไหม
เล่นของช่วย
กันใจจดใจจ่อคนอื่นเขาใช้กระทะเล็ก มั่นใจตัวเองขนาดนั้นโอ้ยกระทะไหม้แล้วเนี่ย
มังกรใหญ่
เรียบร้อยไม่ขึ้นหรอกเอา เปลี่ยนกระทะทันนะ
ขึ้นเถอะครับ
พี่อย่าเอามือออกทันแล้วพี่ชาย
เชื่อพี่
เออ
มังกรพี่มังกรตัวใหญ่
เออทำอะไรต้อง มีสองจานก็ได้ก็มา เอาได้ยังโอ้เสียวอ่ะ
เอายังวะ
ยัง
แล้วแต่พี่เลยพี่ชาย
ต้องไฟลุกก่อน
บางคนเยอะ
นี่แหละจังหวะนี่แหละ
เอาเลย
พอ
เอ้ยหกมาแล้วพี่ชาย
เอาเลยพี่
ฮะ
จังหวะนี่แหละ
จริงเปล่า
จริงพี่ 100% แล้วก็เอียงกระทะเอียงกระทะ
ความรู้ด้วย
ให้ควันมันโดนไฟอ่ะ
เดี๋ยว
เอาหน่อยด้วย
เออ
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละ
ไม่เออนี่ โอ้ของแท้ครับนี่ สมกับที่ส่งมาให้อยู่ รอตั้งนานลุ้นไหมเมื่อกี้
ลุ้นครับจ่า
ตกใจไหม
ไม่ตกใจครับ
ถ้าไม่ขึ้นเหรอ
ของผมเป็นตัวแม่ครับ
เอาใส่น้ำนิดนึง นี่ครับ อ่ะไปเอาข้าวมาตักข้าวมา จานตักข้าวนี่ครับผมเรียบร้อยครับคนที่สามให้ชิมไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่เสียชื่อว่ะ
เอามาสุก ชิมเนอะลูกพี่
มา พอได้ชิมหรือเปล่า
ชิมน้ำของผม
อ่ะ
ผมชิมก่อนเด้อ
ลองมือแตกไหม
เออ
นี่เนี่ยผัดผักบุ้ง ภาษาบ้าน
เป่ากันเอามันห่อนเนาะภาษายังก่อนภาษาพื้นบ้าน
ผัดผักบุ้ง
ได้อยู่ รสชาติเจอคนมือกัน
ผัดตระกูล
ผัดตระกูล
ผักบุ้งตระกูล
เอาทัพพีตักข้าวเลย
แม่นบอกว่า
มีทัพพีไหม พอยัง พอแล้วครับ แก๊สเรียบร้อยครับ นี่คนเป็นไงพี่
ใช่ได้ปะ เข้มข้นดี
นี่ครับ ผ่านเรียบร้อยครับ สามคนครับ ถือว่าน้องๆเก่งมากครับ ผมบ่กล้าเฮ็ดด้วยกันครับ โอเคครับ ร้อยครับ
ยันผมใหม่